สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน เป็นพุทธศิลป์ยุคปลาย จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย พิมพ์นี้สายอนุรักษ์ อาจารย์บางท่านก็เรียกว่าพิมพ์พระประธานฐานแซมนะครับ เนื่องจากมีเส้นรองใต้ฐาน2เส้นก็คือใต้ตัก1เส้น แล้วก็ใต้ฐานบัวอีก1เส้น เรื่องของพิมพ์พระอยู่ที่จินตนาการนะครับ อาจารย์รุ่นเก่ายุคโบราณอาจจะเรียกพิมพ์พระแตกต่างกับอาจารย์ในยุคปัจจุบัน ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย เป็นพระสมเด็จที่มีการลงรักทั้งองค์ ปัจจุบันความเก่าก็ทำให้ลักได้หลุดล่อนออกไป แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ งอกขึ้นมากบลัก เป็นพระสมเด็จที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด สังเกตได้จากมีความเก่าลงไปเกาะจับติด และมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง พระสมเด็จที่มีการถนอมเนื้อพระไว้แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง ท่านใดที่ได้พบเจอพระสมเด็จ ที่มีการถนอมเนื้อพระ ไม่ว่าจะเป็นการถนอมแบบไหนชนิดใด ถ้าเก็บได้ก็ควรจะเก็บ ทั้งนี้ก็เพราะว่าอนาคตจะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงก็จะเห็นเนื้อหาที่หนึกนุ่ม มีมิติ บ่งบอกถึงว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน ความเก่าทำให้เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ลักที่ติดอยู่บางส่วนก็หลุดล่อนออกไป บางส่วนก็ถูกปูนงอกขึ้นมาเกาะทับนะครับ พื้นผิวมีความสูงความต่ำชัดเจน บ่งบอกถึงความเก่าขององค์พระ สิ่งที่เราจะต้องดูพระสมเด็จก็คือต้องดูความเก่าและดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ดูธรรมชาติขององค์พระว่าจะมีสภาพแบบไหนนะครับ ถ้าท่านใดที่ดูหลังพระเป็น ดูหลังพระขาด แค่หลังพระก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์ที่เราดูนั้น จะเป็นพระเก่าหรือพระใหม่ จะเป็นพระแท้หรือพระเลียนแบบนะครับ ด้านข้างตามขอบก็เป็นจุดที่จะต้องมาสังเกต พระที่มีอายุเก่าถึงยุค ถึงแม้จะมีการลงรักทั่วทั้งองค์แบบนี้ ขอบก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น นอกจากจะเป็นการดูว่าการตัดขอบขององค์พระ เป็นการตัดขอบด้วยมือแล้ว เราก็ยังดูในเรื่องของความเก่าแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านใน องค์พระก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์ทุกเส้นนะฮะ หน้าอกนูนเด่นซอกแขนลึก มีใบหูข้างเดียว พระเกศแขนได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไป พระบาซ้ายปรากฏให้เราเห็น เส้นรองใต้ตักเห็นชัดเจน เส้นรองใต้ฐานบวกก็เห็นชัดเจน เราเห็นคราบปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ บ่งบอกถึงความเก่า บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระด้านบน และก็ขอบพระด้านล่าง รอยปีรอยแยกก็มีปูนงอกขึ้นมา ค่อนข้างจะเห็นชัดเจน สีขาวๆแบบนี้นะครับ ลักที่ยังติดอยู่ก็มีเป็นบางส่วน ที่หลุดล่อนออกไปก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า สังเกตดูเนื้อหานะฮะ ภาพเก่าภาพแท้ เนื้อหาต้องมีสีสันที่หลากหลายแบบนี้ มีทั้งสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน สีขาว ร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่นะฮะ แล้วก็เนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ โดยเฉพาะในส่วนที่ลาดเอียง เช่นแก้ม ตรงคาง ตรงพระเกศ ก็เห็นได้อย่างชัดเจน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงพระเกศซึ่งยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เนื้อมีการม้วนเข้า มีรอยแบ่งรอยเว้า เส้นสายเป็นธรรมชาติ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นด้วยนะครับ พื้นผิวบริเวณรอบๆพระเกศก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ ผิวมีความสูงความต่ำชัดเจน บริเวณหน้าอกก็เช่นเดียวกัน เนื้อบริเวณนี้มีสีน้ำตาลค่อนข้างจะเข้ม ก็เป็นสีของน้ำรักที่ลงไว้นะครับ ส่วนเนื้อบริเวณส่วนนี้ สีก็อ่อนลงไป อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของพระเก่า ธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆัง ภาพนี้เป็นภาพของวงแขน สังเกตดูเส้นสายนะฮะมีความเป็นธรรมชาติ มีเส้นสายที่มีความพลิ้ว เส้นของแขนก็มีขอดมีกิ่ว มีร่องรอยของลักที่หลุดล่อน มีร่องรอยของลักที่ยังติดอยู่ ส่วนซอกแขนก็ค่อนข้างจะลึก มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ตรงบริเวณหน้าท้องลักติดอยู่เป็นส่วนมาก ส่วนที่ลักหลุดออกไปก็มีสีสันที่มีลักษณะเป็นสีขาวงาช้างแบบนี้นะครับ ภาพนี้ภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ตัก ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นปลายพระบาทซ้าย ซึ่งจะตรงกับข้อศอกขวาพอดี เนื้อหามีความเป็นธรรมชาติ ดูง่ายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ฐานบัว เส้นสายก็มีความเป็นธรรมชาติ เป็นพระที่ดูง่าย สีสันก็มีหลายสีผสมปนเปกันไป เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นรองใต้ฐานบัวนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวา ปลายฐานส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เนื้อบริเวณนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา มีปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งองค์นะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวา พระองค์นี้มีแม่เหล็กปรากฏให้เราเห็นด้วยนะครับ มีทั้งเหล็กไหลเงินยวง แล้วก็เหล็กที่เป็นสนิม ประเภทเหล็กน้ำพี ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ขวา ตรงนี้เป็นแขนขวา ซอกแขนลึกลงไปนะครับ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา เราเห็นความลึกชัดเจนดูจากความสูงของชายโครงนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นผิว ซึ่งมีปูนงอกขึ้นมา เราเห็นผิวด้านในเป็นสีเทาๆดำๆ ซึ่งอาจจะเป็นลักที่ยังหลุดไม่หมด ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นกลุ่มเหล็ก ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นหน้าอก ตรงนี้เป็นมวลสารประเภทดินสีเขียว พื้นผิวบริเวณนี้เราเห็นร่องรอยของลักที่ยังติดอยู่ค่อนข้างจะหนา บริเวณนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมาทับลัก ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนด้านขวานะครับ ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ ตรงนี้เป็นเหล็กไหลเงินยวง เราเริ่มเห็นมวลสารปรากฏอยู่บนองค์พระอย่างเช่น2เม็ดนี้ก็เป็นลักษณะของเศษว่าน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ มีแหว่งมีเว้า ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ ตรงนี้เป็นเส้นวาสนา ตรงนี้เป็นกลุ่มเหล็ก ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของพื้นผิว ที่มีลักลงไว้แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันถ่ายให้เห็นถึงธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค สิ่งที่เราเห็นนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน เม็ดนี้ก็เป็นเหล็กที่มีสนิมประเภทเหล็กน้ำพีนะครับ นี่ก็ใช่ ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้ม ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ่ายให้เห็นถึงร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่ ถ่ายให้เห็นถึงมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้มนะครับ เราเห็นสภาพแบบนี้ เราก็สบายใจได้ เพราะเป็นลักษณะของธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมา ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบผ้านะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน เส้นสายของคอผ้ามีบิดมีเบี้ยว มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ส่วนพื้นผิวก็มีลักษณะของผิวที่มีความสูงความต่ำ มีปูนงอกขึ้นมา มีลักที่ยังเกาะติดอยู่ เราเห็นมวลสารประเภทเหล็ก ประเภทจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ในเนื้อ ภาพนี้ก็เป็นภาพของพื้นด้านหลังนะครับ ผิวภาพก็มีความแห้งสนิทบ่งบอกถึงความเก่า มวลสารต่างๆก็ปรากฏให้เราเห็น อย่างเช่นเม็ดนี้เป็นดินสีแดง ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุทางไซตรงตำแหน่งนี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระแสสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า พระองค์นี้ลำคอค่อนข้างจะสูงนะครับ หน้าอกก็นูนเด่น ซอกแขนลึก เนื้อบริเวณนี้มีความสูงความต่ำชัดเจน สีออกไปทางสีเหลืองเข้ม ซึ่งเป็นสีของน้ำรักที่ลงไว้ ตรงหน้าท้องก็ยังมีลักติดอยู่ค่อนข้างจะหนา พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย เป็นพระสมเด็จที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด มีความเก่ามาเกาะจับติด มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ตรงนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร และแข้งซ้ายเล็ก คมเป็นสัน เราเห็นพระบาทซ้ายอยู่ตรงหัวเข่าขวา นะครับ เวลาซูมกล้องเข้าไป เราก็เห็นเนื้อพระที่มีมวลสารต่างๆซ่อนอยู่ในเนื้อ พระองค์นี้มีเส้นแซม2เส้น ก็คือใต้ตัก1เส้น และก็ใต้ฐานบัวอีก1เส้น ก็คือเส้นนี้นะครับ ในรายการประกวดเขาระบุว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธานฐานแซม เป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เส้นสายสมบูรณ์นะครับ เอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังก็คือมีการทำนองเนื้อพระ ด้วยการลงรักไว้ทั้งองค์ สีสันของเนื้อพระก็มีหลายสีผสมปนเปกันไป เนื้อพระมีความ ลึกนุ่ม ดูแล้วมีชีวิตชีวานะครับ พระเก่าไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด องค์นี้เป็นพระสมเด็จพระระฆัง แต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ถ้าดูพระสมเด็จบางขุนพรหม เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพมากกว่านี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบผ้าก่อนว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ พระสมเด็จเป็นพระที่มีอายุเกิน150 ปี ดังนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบให้เราเห็นนะครับ พระองค์นี้ถึงแม้จะเป็นพระที่มีการ ลงรักทั้งองค์ ตามขอบก็ยังลงไว้ แต่ก็ยังเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่างชัดเจน เมื่อเราดูขอบพระเสร็จเราก็ต้องมาดูตรงพื้นผิวต่อ พระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงพื้นผิวด้านหลังหลายแบบ บางองค์ก็มีความสูงความต่ำ บางองค์ก็มีรอยปีรอยแยก บางองค์ก็มีรอยปูไต่รอยหนอนด้น อย่างองค์นี้ เราก็เห็นรอยปีรอยแยก องค์นี้ลักติดอยู่ค่อนข้างจะเยอะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง มวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้าน มีทั้งดินสีแดง ดินสีเขียว จุดดำจุดแดง เหล็กไหลไพดำ เหล็กน้ำพี มีรอยแตกและมีเส้นลักฝังติดอยู่ เป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่โอเค ความเก่าชัดเจน มวลสารก็ถือว่าจัดจ้านนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรง มุมด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ เป็นการพิสูจน์แคลไซต์ ซึ่งเกิดจากปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างสมเด็จ เราจะหยดน้ำยาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปนะฮะ หยดน้ำยาลงไปแล้ว ฟองอากาศก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ ก็บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ มาดูว่าพระองค์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนบ้าง ที่เรากำลังดูนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเส้นซุ้มนะครับ เส้นสาย มีพลิ้วขยุกขยิก มีเว้ามีคอด มีการม้วนเข้า เราเห็นเหล็กไหลเงินยวงค่อนข้างจะเยอะ แสดงว่าพระองค์นี้ โดดเด่นในเรื่องของ การป้องกันอาวุธแคล้วคลาดปลอดภัย พื้นผิว ก็มีปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งองค์นะครับ ผมบอกได้ว่าพระองค์นี้ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง บางส่วนปูนก็งอกขึ้นมากบลัก สีน้ำตาลที่เราเห็นนี้เป็นลักษณะของกลุ่มเหล็ก ที่เป็นสนิม พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ดูง่ายนะครับ เส้นสายสมบูรณ์ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เป็นพระสมเด็จที่ มีความเก่าชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเคนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน เป็นพุทธศิลป์ยุคปลาย จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย มีพระกันข้างเดียวนะครับ เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก โดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธและก็แคล้วคลาดปลอดภัย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ